สวัสดีครับผม Littan มา วิดีโอนี้เราจะไปลุยกันกับซากปรักหักพังครับ จากที่เราเคยมาเปิดตรงเนี้ยไอ้เจ้าอะไรนะ แผนที่อะ มันจะมีซากปรักหักพังอยู่ใกล้ๆใกล้ๆเลยใกล้ๆแบบใกล้ๆเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปสำรวจซากปรักหักพังกันครับ เพราะเราคือนักสำรวจอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าสำรวจอย่างนี้เอาโล่ดีกว่า มีริมมาริกาอยู่ด้วย ซากปรักหักพังอาณาเขตราชวงศ์ แอะแอะมีไอ้นี้ให้เปิดด้วย ปึ๊บ เปิดไว้ก่อนเลย จะใช้อีกไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เปิดไว้กันแล้วกัน เอ๊ะจำไม่ได้แฮะว่าที่นี่มีอะไรโอ้ย อ๋อ แล้วไอ้พวกนี้มันชอบหายตัว เอางั้นก็เอานักธนูเลยแล้วกัน ไม่โดน แล้วผมจะจัดการมันยังไงเนี่ย อุ้ยน่ารำคาญอ่ะ โอเคโอเคโดนโดน เฮ้ยโดนสักที เอ๊ะมันเรียก อยู่ไหน ผมว่าผมจะเริ่มหงุดหงิดแล้วก็ พวกนี้มันน่ารำคาญเนี่ยมัน เฮ้ยยังไง อ๋อ มันยิงอยู่ไกลๆแล้วมาหายตัวหนีเราเงี้ย จริงมันจะมีเป็นคบเพลิงที่เอาไว้มองเห็นตัวหายตัวนะครับ ไม่รู้ว่าใช้กับพวกนี้ได้หรือเปล่า ท่านอิจิอภัยให้ข้าเถิด ท่านฝากดินแดนราชวงศ์ให้กับข้าแท้ๆ แต่พวกข้ากลับไม่อาจทำอะไรได้เลย เราใกล้เจอกับอิจิแล้วแหละ แต่ว่าผมจำได้ว่า อันนี้มีกับดักด้วย ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้แล้วระเบิดแรงด้วย เออ ไปไหนละ ไปไหนละ ไปไหนแล้ว โผล่มาก่อน ยังไงเราเนี่ยฮะ หายตัวไปหายตัวมาน่ารำคาญ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ย โอเค หมาพวกนี้รำคาญมากเลยอ่ะ โอเคทีเดียวตาย โอเค เอ๊ะแล้วเมื่อกี้นี้เหมือนผมจะเจอทางลับด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้าวตรงนี้ ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับเป็นทางลับของที่นี่ ก็กิ้ง กิ้งหรือไม่ก็ฟันที่พื้นนะอ่ะ บอสเลยเหรอ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน ผมนึกว่าเป็นแค่ห้องลับไม่ไปเปิดเอาของ เดี๋ยวนะ ขอสำรวจก่อน ถ้าบอกว่าเป็นบอสเนี่ย โอเค ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติม หรือเปล่า ยังจะมีอีกเหรอไอ้นี่เนี่ย โอ้ย อะ แทงหลังไปสิ เอาเลือดขึ้นมา แล้วเมื่อกี้มันเห็นหมาป่านั่นไงข้างนอก โอเค อิจินั่งอยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอิจิกันก่อน ก่อนที่จะเข้าห้องบอส เพราะว่า <laughs> หน้าอิจิเขา เฮ้ย สองเลยเหรอ ไม่ใช่สอง สาม โอเค หมด ตรงนี้เป็น Illusion Wall อิจิก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่า คุยกับอิจิก่อนก็ได้ เพราะมันมีของที่จะต้องเก็บแหละ ไม่ใช่ต้องเก็บ ต้องซื้อจากเขา
Well, look at you. We don't receive many visitors.
หาได้ยากที่จะมีแขก
I presume you are a tarnished?
ใช่ เป็นผู้มัวหมอง
What brings you here? Oh, pardon me. It's hardly my place to ask, is it? I am E.G., a blacksmith who once served the Carian royals. An old codger who refuses to retire his rusty hammer.
เขาเป็นแบล็กสมิธนะ ครับ
So here I am, still quietly plying my trade on this spot. Perhaps you'd like a display? These bones are old, but still able.
ก็เสริมอาวุธได้นะครับตรงนี้ เฮ้ย เราเสริมได้ด้วยแหละ 3 บวก 6 7 เอาบวก7ก่อนแล้วกัน เอาบวก7เนี่ยนะขึ้นนะ บวก8ผมต้องการหินแร่3อีก2อันนะ อุ้ย เขามีหินแร่สีขาวขายอะไรเออ ระวังตัวด้วยล่ะ
Oh, watch out there. When I'm absorbed in my smithing, I lose sight of all else. If you come too close, I'm apt to cause you harm. I am, after all, terribly large compared to you, Tarnished. You don't know how hard it is not to break anything while I work.
เราพูดคุยเพิ่มเติมนี้
Brave Tarnished. A word of warning, if you please.
ข้าขอเตือนท่านไว้อย่างหนึ่ง
This territory once belonged to the Carian royal family.
ที่นี่เคยเป็นดินแดน ของราชวงศ์คาเรีย ข้างหน้านี้คือปราสาทที่ราชวงศ์
Their manor lies not far beyond this point.
เคยพำนักอาศัย
When the Raya Lucaria Academy turned on the Carians, the Knights of the Cuckoo descended on this tract.
ตอนที่วิทยาลัย เรยาลู คาเรีย ทรยศราชวงศ์ เหล่านักรบกาบอกอ่านไม่ทันแล้วผม
After leveling it, they carried on to the manor.
<laughs> พวก เขาทำลายมันแล้วบุกรุกไปใน
The Carians were taken off guard,
เมือง ถึงจะโจมตี อย่างสายฟ้าแลบแต่ราชวงศ์
but their strength had not waned, and they repelled the knights' onslaught by conjuring an enchanted snare that remains potent to this day.
คาเรียก็ยังแข็งแกร่ง นักรบถูกต้องล่าถอย แต่ คากับดักที่น่าสะพรึงกลัวยังคง อยู่ไม่หาย
That is why I say, Tarnished,
เพราะฉะนั้นท่านผู้มัวหมอง อย่าได้เข้าไป
don't go near the manor
ใกล้ปราสาทนั้นเชียวล่ะ
unless you wish to lie with the corpses of the heedless knights of the Cuckoo.
เจ้าคงไม่อยาก รวมกับบรรดานกกาเหว่าผู้โง่เขลาเหล่านั้นใช่ไหม <laughs> เกี่ยวกับคำเตือน
I've explained the peril of the enchanted snare that remains at the Royal Carian Manor.
อย่าลืมคำเตือนของข้ากับ ดักอันน่าสะพรึงกลัวไม่เคยหายไปจากปราสาทของราชวงศ์คาเรีย
Whatever you do, brave Tarnished,
ผู้มัวหมองอย่าได้เข้าไปใกล้ปราสาทนั้นเชียวล่ะ
stay away from that death trap.
เหมือนจะพูดวน กลับมาเดิมนะครับ โอเค เรารู้จักกับไบร์ทแล้วเราก็โอเคไบร์ทเคยแนะนำเราแหละว่าถ้าเจออิจิให้เรามาคุย
Blaidd actually did that,
โอ้ เจ้า
did he?
ไบร์ทมันทำอย่างนั้นจริงหรือ
Quite a rare occurrence for such a guarded soul as he.
ไอ้หนุ่ม ไร้มนุษยสัมพันธ์นั้น
Perhaps he sensed something unusual about you.
เขาคงประทับใจอะไรในตัวเจ้า
At any rate,
เอาเป็น ว่าหากเจ้า
if you're friendly with Blaidd,
เป็นสหายของไบรท์
I've something else that might suit you.
ข้า คงยกนี้ให้เจ้า อ๋อ โอเค เราได้อันนี้มาครับ ตาแห่งคราเรีย จะลด FP กับทักษะต่อสู้นะครับ คือถ้าเราใช้ทักษะต่อสู้ FP เนี่ยก็จะใช้น้อยลงแหละ เหมือนกับผมใช้ไอ้ดาบ อะไรนะ ดาบศาสตร์เลือดสาดผมอะ FP ที่ใช้จะน้อยลง แต่เลือดสาดก็ยังเท่าเดิมนะ <laughs> ซื้อเลยครับ เป็นสิ่งที่ผมต้องการอันนี้ แล้วก็ที่เหลือ ที่จริงผมต้องซื้อมาไว้แหละ แต่ว่า ผมมีอยู่เยอะอยู่เลย แต่อันนี้ไม่มีเลยไง ซื้อเลยดีกว่า 6 3 18 มันต้องใช้อะ ไม่ใช่อะไร มันต้องใช้ แล้วมันไม่บอกด้วยว่ารูนใช้เท่าไหร่ยังไง <laughs> ทำไมมันไม่บอกอ่ะ ใช้สัก2อัน ต้องเป็น 18,000 18,000 ไม่ถึงเลย <laughs> เออ อันนี้ก็ได้อะ 2 อัน โอ้โห ไม่ได้ใกล้เคียงครับว่า 18,000 เลย คือผมต้องไปฟาร์มกับบอสกับอะไรก่อนไหมเนี่ย ใช้อันหนึ่งดิ โอ้โห ไม่ได้ใกล้เคียงกับ 18,000 เลยอะ
Some
อ๋อ ซื้อเท่าที่ได้ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมไปสู้กับบอสก่อนแล้วกัน แล้วก็ น่าจะได้มามากพอสำหรับมาซื้อ ที่เหลือของ อะไรนะ จากอิจินะครับ คิดว่านะ แล้วมันอยู่ไหน ตัวนี้มีของเก็บเลย เอ้ย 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 เดี๋ยวนะ หมาตัวนี้ทำไมมันยังลอยหน้าลอยตาอยู่เนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้มีนอนอยู่ตัวหนึ่ง โอเค แล้ว โอเค <laughs> เกือบไม่โดน อ๋อ อยู่ไหน อยู่ไหน เดี๋ยวนะ ผมจำทางมันไม่ค่อยได้ ทางมันวกๆวนๆน่ะ อยู่นี่ โอ้ย ลงจากทอร์เรน ผมจำได้ว่าบอสตัวนี้มันโหดด้วยสิ โอ้โห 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 ตัวที่ผมเกลียดมาก ถ้าใครดูในไลฟ์ผมนะครับ จะเห็นว่าผมเกลียดไอ้นี่มาก อ้า พิษ อ๋อ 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 โคตร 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 โอ้โห โอ้ย โอ้โห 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 ตาย ตาย ตายผม เลือดก่อน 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 โอ้ย จะตายก็ไม่ตายผมเอ้ย ตาย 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 เอ้ย นี่แหละ โอ้ย โอเค มัน <laughs> มันมาเป็นบอสในห้องเล็กๆ มันเป็นอะไรที่ แย่มากผมบอกเลย ไม่ให้แย่จริง คือเราจะเห็นมันก่อนหน้านี้อยู่ตรง นี่ตัวนี้นี่ ซากปรักหักพัง ลาสเคียนะครับ มันไม่ได้ขึ้นชื่อว่าบอสแหละ แต่มันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนั้นเนี่ย แต่พอมาตรงนี้มันเป็นบอส ซึ่งผมเกลียดมันมาก ถ้าใครดูในไลฟ์ที่ผมไปตีกับมาเลเนียผมนะ ผมจะเห็นว่าผม <laughs> ตีกับมันหลายตัว ซึ่งผมเกลียดมันมาก โอเค เข็มเยือกแข็ง เป็นเรเปียน้ำสายน้ำแข็งนะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ เรเปียของรูเจียบวก8เหรอ โห เรเปียบวก8น่าใช้นะ เอาจริงๆ เรเปียเนี่ย แต่เข็มเยือกแข็งนี่ทำให้ติดสถานะ น้ำแข็งกัด ถือว่าดี ถือว่าดี เป็นอาวุธที่ดีเลยแหละ เดี๋ยวนะ ผมได้โซมาเมื่อกี้ ไม่ใช่ ได้รูนมาเมื่อกี้อีก 4,000 รวมเป็น 8,000 ผมยังขาดอยู่ 6 6 12 8 9 10 11 12 ขาดอีก 4,000 4,000 ผมบีบได้เท่าไหร่เนี่ย อ่ะ โอเค พอดี
Something.
มันเอาไว้ใช้กับดาบที่เป็นประเภทแบบ เขาเรียกอะไร ดาบที่เป็นยูนิคอะ ที่ไม่ใช่ดาบทั่วๆไป อย่างเช่นดาบ ตัวนี้ นี่ ดาบที่คน <laughs> ใช้กันเยอะๆนะ ดาบโกงที่ผมชอบพูดถึงอะ นี่ดาบโกงมาจากไหนเนี่ย ผมเก็บมาจากไหนผมจำไม่ได้แล้ว เนี่ย อันนี้เข็มเยือกแข็งนี่ก็ใช้เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิด ตีบวกด้วย แร่สีขาว
Something.
แร่สีขาว ใช่ไหม ผมว่าใช่นะ ผมจำไม่ผิด หินแร่สีขาวใช่ไหม ดูตรงไหนเนี่ย ใช่ หินแร่สีขาว ถ้าอันนี้จะเป็นหินแร่ธรรมดา โอเค อ่ะ โอเคครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน พีจี เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอหน้าเราจะไปไหน เราจะไปไหนกันดีล่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็หมดแล้ว ตรงราชวงศ์คาเรียนี่จริงผมก็อยากเข้าไปนะ แต่ว่า ยังก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันอยู่ใกล้ๆกัน โอ๊ย ชิบหาย เดี๋ยวมันสูงไป เลยครับ <laughs> โอเค มันจะมีเป็นผลึกของ อะไรนะ ชิ้นส่วน ผลึกชิ้นส่วนให้เก็บแหละ เดี๋ยวผมพาไปเก็บมันยังไงมันก็อยู่ใกล้ๆกันกับ ซากปรักหักพังอันนี้นะ ตรงนี้น่าจะลงได้แล้ว โอเค มันจะมีหมาพวกนี้แหละอ้อมอยู่ เราไม่ได้จะมายุ่งกับหมาไง จะไม่ได้ว่าอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบน น่าจะอยู่ข้างล่างแหละ อ่ะ อยู่นี่ไง ผมเกลียดไอ้พวกมือพวกนี้ แล้วเห็นมือตรงนั้นไหม เป็นมือตัวใหญ่อันนึง ผมจะไม่ตีกับมันนะ หยาดผลึกก้อนความฉลาด เอาไว้ผสมกันกับน้ำยาอมฤตทำให้เวลาเรากินไปแล้วจะทำให้ค่าฉลาด ค่าอินเราอะเพิ่มขึ้นนะครับ ในระดับหนึ่ง โอเคครับ เราจบไว้กันสยองสยองตรงนี้หน่อยแล้วกัน <laughs> เป็นนิ้วตรงนี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ วิดีโอนี้ก็ บ๊ายบายครับ